ครีม Kolax ดีไหมครีม Kolax ราคาเท่าไหร่ Kolax Cream หาซื้อได้ที่ไหน Kolax Cream คืออะไร Kolax Cream ถูกสกัดจากส่วนผสมจากธรรมชาติที่พัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำในอเมริกาและประเทศไทย สาม ปีที่แล้วได้รับการอนุมัติโดยหลายๆ องค์กรที่มีชื่อเสียงทั่วโลก ผลการทดลองทางคลินิกของ Kolax Cream นั้นน่าประทับใจและทำให้คนทั้งโลกตกตะลึงผลิตภัณฑ์นี้มีประโยชน์ดังนี้ ลดลิ่มเลือดลดความเสี่ยงของเส้นเลือดขอดกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเสริมสร้างผนังหลอดเลือดลดการยืดและความหนาแน่นของหลอดเลือด ทำให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นทำให้การทำงานของหัวใจสมองและลำไส้ดีขึ้น หลอดเลือดดูแข็งแรงการบวมปูดของเส้นเลือดกระพุ้งหายไปลดความเสี่ยงของเส้นเลือดฝอยเช่นเดียวกับการซึมผ่านของหลอดเลือดปรับปรุงความต้านทานของหลอดเลือดสั่งซื้อ Kolax Cream ได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ Kolax Cream มีส่วนผสมอะไรบ้าง สั่งซื้อ Kolax Cream ได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ Aloe Vera Extract Liquid สารสกัดว่านหางเจนครากชนิดน้ำทำหน้าที่เป็นสารออกฤทธิ์ Active Ingredient มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียช่วยลดการอักเสบของสิวอย่างเห็นได้ชัดช่วยป้องกันการเกิดสิวลดรอยดำแผลเป็นลดอาการแดงและอาการแพ้ของผิวหนังช่วยทำให้ความชุ่มชื้น Moisturize Naturally ช่วยขจัดรังแค Treat Dandruff และช่วยบำรุงผมและหนังศีรษะ Nourish and Condition the Hair and SCALP Allantoin Allantoin เป็นสารสกัดธรรมชาติจากต้นคอมเฟรสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมาย ซึ่งเป็นที่นิยมทั้งด้านการแพทย์และด้านความงามสารสกัดอะลันโทอินมีคุณสมบัติพิเศษช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเพิ่มจำนวนของเซลล์และซ่อมแซมเนื้อเยื่อให้สมบูรณ์ในทางการทางเครื่ององสำอางและสกินแคร์ได้นานอะลันโทอินไปเป็นส่วนผสมในเครื่องสำอางเนื่องจากเป็นส่วนผสมที่มีคุณสมบัติปกป้องผิวได้อย่างดีและยังช่วยกักเก็บน้ำหล่อเลี้ยงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นตลอดเวลาพร้อมขจัดเซลล์ผิวที่ตายไปให้กระตุ้นเกิดเซลล์ผิวใหม่นอกจากนี้ยังใช้ได้ นอกการรักษารอยแผลที่เกิดจากสิวและแผลอักเสบช่วยในการสมานแผลและยังสามารถทำให้รอยสิวจางลงได้อีกด้วยโซเดียมไฮอะลูโรเนตโซเดียมไฮยาลูโรนมีหน้าที่ในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวลดการสูญเสียน้ำด้วยคุณสมบัติในการดึงจับไอน้ำเข้าหาตัวเองช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวทำให้ริ้วรอยที่ลึกดูตื้นขึ้น Ginger Extract Liquid สารสกัดจากขิงมีสรรพคุณช่วยในการผลัดเซลล์ผิวกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกเผยผิวใหม่ที่สดใสช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสช่วยลดอาการอักเสบบวมแดงที่เกิดขึ้นบนผิวหนัง Horse Chestnut Extract Liquid สารสกัดจากเมล็ดเกาลัดมานิยมใช้กันอย่างแพร่หลายสำหรับการรักษาเส้นเลือดขอดช่วยให้โลหิตไหลเวียนได้ดีลดความดันโลหิตของหลอดเลือดดำอันเป็นสาเหตุของเส้นเลือดขอดช่วยลดอาการบวมเนื้อเยื่ออ่อนจากการแตกหักของกระดูกและเคล็ดขัดยอก ไอ โรคไขข้อและอาการปวดข้อ Arnica Montana Extract สารสกัดจากดอกอานิก้ามีสรรพคุณในการฆ่าเชื้อโรคและช่วยการฟื้นฟูของเนื้อเยื่อสารสกัดอานิก้าเป็นที่นิยมสำหรับบรรเทาอาการปวดที่เกิดจากรอยฟกช้าหรืออักเสบนอกจากนั้นนอยังมีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระ Anti-Aging และช่วยลดอาการบวมอีกด้วยคนสมัยก่อนมักจะใช้อานิเคอเป็นยาทาสาหรับคลายกล้ามเนื้อแก้เคล็ดขัดยอกรอยฟกช้าโรคข้ออักเสบแก้สิวปากแห้งลอกหรือแม้กระทั่งแมลงกัดต่อยเนื่องจากอานิเคอมีสารที่ทรงประสิทธิภาพอย่างยิ่งในการลดรอยบวมช้าจากการบาดเจ็บของผิวหนังและยังช่วยให้การไหลเวียน ของเลือดดีขึ้นอีกด้วย Kolax Cream มีผลอย่างไร ช่วยป้องกันลดอาการเส้นเลือดขอด ช่วยให้โลหิตไหลเวียนได้ดีลดความดันโลหิตของหลอดเลือดดำอันเป็นสาเหตุของเส้นเลือดขอดช่วยลดอาการบวมช่วยลดอาการโรคไขข้อและอาการปวดข้อบรรเทาอาการปวดที่เกิดจากรอยฟกช้าหรืออักเสบลดอาการแดงและอาการแพ้ของผิวหนังช่วยทำให้ความชุ่มชื้นกระตุ้นการเพิ่มจานวะนอของเซลล์และซ่อมแซมเนื้อเยื่อให้สมบูรณ์ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่วิธีใช้ครีม Kolax วิธีใช้นวดลงบนผิวที่ต้องการขนาดบรรจุ สี่สิบ กรัมครีม Kolax ราคาเท่าไหร่ Kolax Cream หาซื้อได้ที่ไหนราคา Kolax Cream บนเว็บไซต์อะ อย่างเป็นทางการคือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่ปัจจุบันมีโปรแกรมส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาไอศกรีม Kolax เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง กล่อง สั่งซื้ออย่างรวดเร็วเพื่อรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนเว็บไซต์ทางการข้อเสนอมีจำนวนจำกัดและอาจสิ้นสุดเมื่อใดก็ได้สั่งซื้อ Kolax Cream ได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ